เชื้อสายที่แท้จริง เป็นลูกหลานเจ้าพระยา ชีวิตล่าสุด น้ำเงินบุญหนัก ตำนานยายสาย แม้ แปดสิบสอง ยังไม่เลิกเล่นละคร นักแสดงตำนานอย่างน้ำเงินบุญหนัก ที่วันนี้จะมาเผยชีวิตในวงการเกือบ เจ็ดสิบ ปี ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีธัญญาธัญเรศ และอาจารย์เป็นหนึ่ง เป็นพิธีกรพร้อมเล่าประสบการณ์เจอตัวเป็นๆมาแล้ว แถมเจ้าตัวยังเชื่ออีกว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงเท่านั้น แม่อยู่วงการมาเป็น เจ็ดสิบ ปีเลย น้ำเงินบุญหนัก ยาวนานมากเลยก็ประมาณนั้นแม่เริ่มเล่นหนังกับมิตรตอนนั้นแม่อายุไม่มาก ตอนที่เขาชวนเข้ามาในวงการ คุณแม่ตอบว่ายังไง น้ำเงินบุญหนัก ตอนนั้นที่แม่เริ่มเล่นหนังเรื่องแรก เรื่องสาปสวรรค์แม่เองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องเป็นนักแสดงไม่เคยคิดเลย เพราะว่าแม่คิดว่ามันเป็นไปตามดวงมากกว่า แม่ไปเที่ยวกับเพื่อน ตอนนั้นก็ยังเด็กๆอยู่ ก็ไปเจอผู้ใหญ่แม่ก็ไม่รู้จัก เสร็จแล้วท่านก็เรียกหนูๆมานี่หน่อย แม่ก็เข้าไปยกมือไหว้ ท่านก็ไปถามที่ปรึกษา เด็กคนนี้ใช้ได้นะ แม่ก็ไม่รู้ แม่ก็งงๆ ท่านก็เลยถามว่า หนูเล่นหนังไหม แม่ก็เอาสิ ตอนนั้นไม่กลัวว่าจะโดนหลอกเหรอ น้ำเงินบุญหนัก ไม่กลัวเพราะคนสมัยเก่าไม่ค่อยหลอกหรอก ครั้งหนึ่งแม่เปี๊ยกเคยเล่าว่า คุณปู่นั้นเป็นเจ้าพระยาหรือว่าคุณพระ อยู่กับรัชกาลที่หก คุณปู่เราก็เหมือนเป็นมือขวาคนสนิท เป็นคนจัดเรื่องเขียนละคร และท่านก็ได้เต็มเลยอยู่ที่บ้าน แล้วนามสกุลเดิมของเรา จารุวิจิตร เป็นนามสกุลจากรัชกาลที่หก ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะได้มาจากคุณปู่ คุณพ่อเป็นราชการ คุณแม่เป็นคนจีน เห็นว่ามีจดหมายที่มิตรชัยบัญชาเขียนถึงคุณแม่ด้วย น้ำเงินบุญหนัก ใช่ มิตรกับแม่สนิทกันมาก แม่เล่นกับเขา เป็นน้องสาวก็มี เป็นนางเอกก็มี เรื่องแรกที่แม่มาเล่นคือปลาบู่ทองใช่ไหม น้ำเงินบุญหนัก ละครลูกเป็นละครเรื่องแรกจากหนังแล้วกระสือล่ะ น้ำเงินบุญหนัก แม่เริ่มต้นละครเรื่องแรกคือปลาบู่ทอง ต่อมาเป็นมนต์รักลูกทุ่งก่อนเล่นกับตัวสรัญยู แล้วมาเรื่องต่อมาที่ดังมากๆคือ บทยายสายลูกมันต้องถ่ายดึก บางทีในเรื่องต้องถอดวิธีการของเขาแหม มันก็มีทีมงานคอยเป่าให้ลูกโป่งพอง แล้วต้องกินหมู เป็นต้องกินสิลูก ก็ต้องกินอร็ดอร่อย พอคัดเสร็จ วิ่งไปแม่เกือบ แปดสิบสอง แล้ว แต่ขับรถมาเอง น้ำเงินบุญหนักใช่ขับตลอดเลย ตอนที่แม่เข้าวงการ แม่ไปไหนแม่ก็ไปคนเดียว มันก็เลยชิน เห็นว่าบั้นปลายชีวิตแม่ปลงได้แล้ว น้ำเงินบุญหนัก ทุกวันแม่ปลงแล้วลูก คนเราอยู่ไม่ถึงร้อย ชีวิตเราสั้น อยากไปไหนไป อยากกินไรก็กินมันให้อิ่ม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ